อ่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Cocktail Night นะครับของค่าย PG Slot กับเว็บ Parisclub888 นี่ทุย888นะครับ3ตัวนะอ่ะวันนี้ผมกำตังมา500บาทนะครับขออนุญาต bet สัก5บาทก่อนแล้วกันนะสตาร์ทเริ่มต้นนะครับเขาบอกว่าเก็บแก้วคูณแม่งแตกหนักแตกเป็นแสน แตกเป็นหมื่นเป็นแสนนะมาดูกันว่าวันนี้เราทุน500บาทเราจะปั่นได้กี่บาทนะครับ เอา scatter จะมาเลยมาเลยเลยมาเลยอุ้ยโห วันนี้เราได้ scatter ไวครับเพื่อนๆได้ scatter ไวมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับนะ มาดูกันว่า10หมุนฟรีนะเราจะได้กี่บาทนะครับนะสำหรับใครที่หาเว็บเล่นนะอย่าลืมนะครับเว็บเรานะฝากเว็บ Parisclub888 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยโอ้โห2วายต่อกันได้นะครับ2วายต่อกันได้เก็บแก้วคูณ4แล้วนะคูณ4คูณ6คูณ8เก็บแก้วไปเรื่อยๆครับเก็บแก้วไปเรื่อยๆนะ ยิ่งเก็บได้เยอะยิ่งคูณยิ่งมาเยอะนะครับ กิมมิคของเกมนี้นะเราต้องเก็บคูณ2ให้หมดก่อนคูณ2หมดแล้วนะครับคูณ2โอ้โห12ไงล่ะช็อตนี้ 2,800 ไอ้สัส 2,800 เย็ดเข้ แต่โคตรโหด super mega win 2,940 บาทครับเพื่อนๆ แป้งเมื่อกี้เก็บแก้วรวมกัน3แก้วไอ้สัส โอ้โห ยังไงวายต่อ2โอ้โหแล้วเชคิวนะครับเพื่อนๆเราต้องให้ได้หลายๆแถวนะมันถึงจะเก็บแก้วรวมกันนะครับ เอาต่อ10ได้ไหม10โอเคสวย นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อนไปเรื่อยๆ ขอแบบเมื่อกี้อีกดอกได้ไหมโอ้โหวายต่อกัน2แถวนะ3แถวนะครับแม่งเก็บแก้วรวมกัน3แถวนี่ถ้าแก้วรวมกันคูณ40ไอ้สัส บอกเลยครับรวยนะไม่รวยวันนี้รวยวันไหนรวยวันนี้รวยวันไหนคูณ14ไป532บาท รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับผม ไอสัตว์นี่ bet 5บาทแตกมาตังตอนนี้เรา 4,000 แล้วครับเพื่อนๆแตกมาอีก552บาท เชี่ยแตกโคตรโหดค็อกเทล นะสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะไปลองเล่นดูครับไอสัตว์เกมนี้แตกโคตรโหด โอ้โห แต่ย้ำนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอย่าเป็นแนะนำไม่ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็มาเล่นให้ดูนะขออนุญาตเดิน bet แล้วกันนะครับทุนละ 4,000 ละสัตว์ bet 20 บาทไปครับโอ้โหเฮ้ยช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ยังไงแตกมาอีก 1,888 บาท โอ้โห โอ้โหขาดคิวแถวแรกนะ แต่โคตรดีเพื่อนแต่โหดไปปะนะแต่โคตรโหดนะครับบอกเลย super mega win มาอีก 2,024 บาทตังเรามา 6,000 แล้วครับเพื่อนๆตังเรามา 6,000 แล้วนะ ไปกันต่อครับแตกไม่พักนะบอกเลยโอ้โหวายไอสัตว์ทั้งแผงคูณ8เท่าไหร่ 6,400 เย็ดเข้ โอ้มึงบักปะเนี่ย โอ้ไหลไหลโอ้โห โอ้โห bet 20 บาทครับเพื่อนๆแก้วแม่งรวมกันทั้งแถวไอ้สัตว์ แตกมาอีก 7,296 บาทนี่ bet 20 บาทนะเนี่ย ไปเดิน bet ต่อครับจังหวะแตกเดิน bet กันต่อครับ bet 100แม่งเลยนะครับนะ 13,000 แล้วครับเรา วันนี้มึงโอ้โหเชี่ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ พูดไม่ออกเลยครับโอ้โหแตกมาอีก 11,040 บาทครับ ไอ้สัตว์โอ้โหปรับเดิน bet ปุ๊บมึงแตกปั๊บไอ้สัตว์ 24,000 แล้วครับเพื่อนๆเอาว่ะเอาว่ะหรือวันนี้กูจะปั่นขึ้นแสนวะนะต้องมาแล้วปะต้องมาแล้วมาอีกครับโอ้โห scatter เข้ามาอีก โอ้จังหวะเกมแจกครับไหลไปยาวๆบอกเลยนะจังหวะนี้ไหลไปยาวๆเลยครับผม โอ้โห 3Y ครับเพื่อนๆ 3Y คูณ6ไปคูณ6ไปเอ้ยวีในฟรีปะเนี่ย มึงแจกโหดเกินป่ะ ไอ้สัตว์ รางวัลก้อนโตมาตั้งแต่ดอกแรกครับผมเป็นไงล่ะ bet 100ด้วยสัตว์ 12,000 super mega win 12,000ครับตังค์มันขึ้นมา 36,000แล้วเพื่อนๆ ไอ้สัตว์2แก้วสวย เฮ้ยคิวโอเค นะ โอเคไม่เป็นไรนะ ค่อยๆปั่นค่อยๆปั่นไปแก้วกูคูณเยอะแล้วนะกูบอกเลยช็อตนี้มีหนาวครับมาอีก 13,519 บาท ตังเป็น 50,000 แล้วไอ้สัตว์ โอ้โห10ทั้งแผง เกินไปปะเกินเบอร์ไอ้สัตว์โอ้โหเอยังไงเอแถว3เอแถวแรกเพื่อนเอแถวแรกเอไหมไม่เอเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย เอมึงตกมาหน่อยดิ โอ้โหโอเคไม่ตกนะครับนะ อุ้ยแต่ดอกนี้ กูมัวแต่ลุ้นเอไอ้สัตว์ได้เท่าไหร่เนี่ยดอกนี้ 23,000 ไอ้สัตว์ ตังค์มัน 74,000 แล้วครับเพื่อนๆโอ้โห วันนี้ นี่เพิ่งเคยแตกแบบนี้ครั้งแรกเลยนะผมยอมรับเลยนะผมเพิ่งเคยแตกแบบนี้ครั้งแรกเลยครับ กับเกม Cocktail Night ว่าโอ้โหน้ำตาจะไหล มึงขึ้นแท่นเกมลูกรักกูแล้วนะ Cocktail Night นะครับ มาเหลืออีก5รอบมาลุ้นกันว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะวันนี้นะ โอ้โห มึงแตกเวอร์มากอะแตกแบบเวอร์ไปไหนวะนะ เนี่ย ดูแก้วมึงคูณดิถ้ามึงต่อกันมาสัก 2-3 แถวเนี่ยไอสัตว์มึงจะคูณเท่าไหร่เนี่ย ยังไงเฮ้ยตอนนี้เคยังไงไอสัตว์ทั้งแผง ทั้งแผงโอ้10เย็ดแม่คูณ52เฮ้ย ตังกูขึ้น 390,000 เพื่อน เชี่ย แตกเท่าไหร่วะน่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆคูณ52เดี๋ยวกูไปย้อนคลิปดูไอ้เหี้ยเอ้ยแตกเท่าไหร่วะน่ะ 319,000 ครับเพื่อนๆไอ้สัตว์เจอคูณ52เข้าไปทั้งโอ้โหทั้งจอ นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแตกไป 370,000 เจอกันใหม่คลิปหน้านะขออนุญาตไปถอนก่อนนะครับ